โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะกับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็ในวันนี้นะครับวันจันทร์นะครับ เดี๋ยววันนี้เข้าสู่ช่วง Random Set นะครับ ซึ่ง Random Set ใน part นี้นะครับ จะเป็น part แรกของปี 2022 หรือปี 2565 นะครับ ชื่อคลิปผมกะว่า กะจะเปลี่ยนนะ ผมจะตั้งเปลี่ยนเป็น CookieRun OvenBreak แล้วก็ ช่วง Random Set 2022 Part 1 เอาอย่างนี้ดีไหม เพราะว่า บางทีตัวเลขอย่างตัวเนี้ยผมตั้งมาแล้ว100กว่า part ถูกปะผมกะว่าเดี๋ยวจะ กะจะตั้งตามนี้ก็แล้วกันนะครับ ลองดู <laughs> ถ้ามัน work ก็คือ work เนาะ แต่ถ้าไม่ work ก็อาจจะกลับไปใช้แบบเดิมนะครับ หรืออะไรยังไงเดี๋ยวต้องดูก่อนนะฮะ แต่ผมว่าคงใช้ชื่อคลิปแบบนี้แหละนะครับ อ่ะ ก่อนที่จะไปเล่นนะครับ ผมเพิ่ง มาดู skin เยลลี่ประจำซีซั่นนี้ครับ ซึ่ง ซีซั่นใหม่เนี่ยจะชื่อว่าทุ่งหิมะเยือกแข็งนะครับ ซึ่ง skin เยลลี่ที่นำมาขายครับในร้านค้าเนี่ย จะเป็น skin เก่าแต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือเป็นเยลลี่หมีน้ำแข็งกับเยลลี่หมีติดปีกนะ เพราะว่า ซีซั่นคราวที่แล้วเนี่ย ผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นซีซั่นไหน ซึ่งซีซั่นคราวก่อนนู้นน่ะ จะมีแค่4 skin มาขายนะครับ ก็คืออันนี้ อันนี้ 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 ส่วนตัว 4,000 กับ 5,000 เนี่ย เพิ่งเอามาขายในซีซั่นนี้ เพราะฉะนั้นใครที่เคยซื้อตั้งแต่ซีซั่นก่อนหน้านั้นนู้นแล้วอ่ะ สามารถมาซื้ออีก2 skin ได้นะครับ ก็คือเยลลี่หมีน้ำแข็งกับเยลลี่ติดปีกอย่างอันเนี้ย ก่อนที่ผมถ่ายคลิปเนี้ยผมซื้อไปแล้วนะครับ ตัว เยลลี่หมีน้ำแข็ง เดี๋ยวผมจะซื้ออีก skin หนึ่ง โอเค ซื้อเรียบร้อย ส่วนใครที่ไม่เคย ซีซั่นก่อนนู้นอ่ะ ใครที่แบบซื้อไม่ครบหรือใครที่ยังไม่ซื้อเลยเนี่ย ผมว่าเป็นโอกาสนะที่จะมาซื้อในซีซั่นนี้นะครับ มันก็คล้ายๆแบบ อารมณ์เหมือนก็คล้ายๆแบบเอา skin เยลลี่เก่าๆกลับมาขายอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมติดตั้งเลย skin เยลลี่มา นี่ไง อันนี้ปะ น่าจะใช่นะครับ โอเค ผมติดตั้งละ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วง Random Set เลย มา อันนี้ก็จะเป็น part แรกนะครับ ของปี 2565 นะครับ 2022 นะฮะ มาเดี๋ยวมาดู part เปิดประเดิม ปีนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่วิ่งไปเนาะสำหรับเซตแม่มดแห่งความมืดกับคุกกี้วอลนัทนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย 1 2 3โอ้รอบนี้ได้คุกกี้พูดอัคคีปะ ตอนนี้ผมไม่ได้เล่นนาน อ๋อ เป็นพูดอัคคีนะครับ เป็นคุกกี้ระดับ Legendary นะครับ skin อ๋อ ผมมี skin คาร์ดแดงอยู่อันหนึ่งติดตั้งเลย ส่วนผัด2ที่สุ่มได้นะครับ จะเป็นคุกกี้นินจา เดี๋ยวติดตั้ง skin ก่อน อ่ะสำหรับสมบัติที่สุ่มได้นะครับ เป็นดอกไม้สีเหลืองนะครับ เป็นเพชรของมิมมี่เนาะ เออ เป็นเพชรของมิมมี่ แต่ก็เอามาใช้แล้วกันนะครับ แต่ยกเว้นคุกกี้เนาะ ถ้าสุ่มได้คุกกี้ special ตัวเนี้ย ผมอาจจะไม่วิ่งนะ ก็คือจะสุ่มใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ อ่ะ พร้อมแล้วลุยกันเลย Skin สวยมาก เดี๋ยวรอเก็บ เกจทีเดียวให้เต็มฮะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยบินทีเดียว ปุ่มบินจะอยู่ตรง ใกล้ๆปุ่มจัมป์นะฮะ โอเค บินเลย เอาเลยตัวที เอาใหม่ใหม่ ปกติผมจะไปเลยนะ แต่รอบนี้ผมขอรีดีกว่า เอาใหม่ครับ โอเค กดเลย โอเค รอบนี้ไม่พลาดแล้ว ถ้าพลาดอีกรอบนึงนี่ อาจจะต้องแบบวิ่งไปเลยอะฮะ ประมาณนั้น โห skin สวยมาก skin เยลลี่เนี่ย เดี๋ยวกดบินทีเดียวตอนเลือดใกล้หมดอะ ถ้าเลือดใกล้หมดคือเกรดได้เท่าไหนได้เท่านั้นนะ เพราะว่าถ้าไม่กดเดี๋ยวคุกกี้มันจะล้มไปก่อนไง โอเคกด ถ้ากดไม่ทันนี่ล้มไปก่อนแล้วคุกกี้ อ่ะ238 ล้านนะฮะ ผัดแรก ต่อไปก็ผัด2นะฮะ คุกกี้นินจา โอเค จบไปที่เรียบร้อยนะครับ 328 ล้านนะครับสำหรับ Random Set สัปดาห์นี้เนาะโอเค อ่ะ ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับช่วง Random Set ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็เป็น part แรกของปี 2022 ก็แล้วกันเดี๋ยว ผมกะว่าเดี๋ยวตั้งแต่ part เนี้ยเดี๋ยวผมจะตั้งเป็น playlist แล้วกันเนาะเพราะว่ามีเพื่อนๆให้คำอ่ะไม่ใช่ให้คำแนะนำหรือจะเชิงให้คำแนะนำก็ได้คือเสนอเข้ามาว่า จะให้ผมตั้ง playlist เพราะว่า เวลาอยากดูคลิปไหนของผมอ่ะมันจะได้หาง่ายแบบสมมติผมอยากดูช่วงเนี้ย ก็จะได้หาง่ายๆ เพราะว่าถ้าไล่ดูทีละวิดีโอเนี่ยมันจะหาไม่เจอไง เออ ประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวแต่ละเกมเนี่ยเดี๋ยวผมกล่าวว่าเดี๋ยวจะตั้งเป็น playlist ละกัน ไม่ว่าจะเป็น Overwatch หรือเกมอื่นๆเนี่ย หรือ Cookie Run เนี่ยเดี๋ยวผมจะตั้งเป็น playlist ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะ ซึ่ง คลิปเก่าผมอาจจะไม่ได้เอามาเพิ่มนะ เพื่อนๆอาจจะต้องไล่หาดูเอง แต่ถ้าตั้งแต่ของปี 2022 เนี่ย 2565 เนี่ย เดี๋ยวผมจะตั้งเป็น playlist ละกันเนาะเพื่อนๆจะได้หาง่ายๆนะเวลาจะดูคลิปไหนก็ ดูใน playlist นะครับ เลือกดูหมวดหมู่เอาเนาะแต่ละเกมนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยละกันเนาะในคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ